ปกติกระดาษที่ใช้แล้วพวกนี้ก็จะนำไปเผาทำลายครับ มันเยอะเผาแป๊บเดียวก็หมด
เศษผ้าเหลือแค่เนี้ย หนูว่าน่าจะเอาไปทำอะไรไม่ได้แล้วแหละ ทิ้งเหอะน่าจะง่ายกว่า
เผาแล้วก็มีควัน ในควันก็มีมลพิษทำลายสิ่งแวดล้อม หนูว่ามันไม่ถูกต้องนะ
กระดาษทำมาจากต้นไม้ แสดงว่าเราต้องตัดไม้ทำลายป่ามากขึ้นสิคะ
การปลูกฝังจิตสำนึกเด็กเนี่ย มันยากมากเลยนะคะ มันจะมีวิธีไหนบ้างไหมเนี่ย
ส่วนใหญ่แล้วก็โรงเรียนทุกโรงเรียนน่ะมันหนีไม่พ้นเรื่องปัญหาขยะเนี่ยแม้กระทั่งระดับโลกระดับชาติน่ะตอนนี้ก็ปัญหาขยะเป็นเรื่องที่ใหญ่หลวงเราเรามองกว้างไปขนาดนั้นก็จริงแต่ว่า จุดเริ่มต้นของเราเนี่ยเราจะสร้างให้เกิดที่โรงเรียนก่อน
พอคัดแยกขยะเนี่ยมีขยะหลายประเภทนะคะ นี้มีขยะประเภทหนึ่งซึ่งเป็นกระดาษ เอ สี่ ที่เป็นสีขาว
จากเมื่อก่อนก็คือเอาไปเผาหรือไม่ก็ชั่งกิโลขายมันก็เกิดสิ่งที่ไม่ดีแล้วก็ไม่ได้ส่งผลที่ดีกับทางโรงเรียนแล้วก็เด็กนักเรียนด้วยนะคะ
ก็มีความคิดว่าน่าจะนำกระดาษพวกนี้มาทำประโยชน์ เราก็เลยให้ระดับป หนึ่ง ปสอง ปสามเนี่ยค่ะ จัดการฉีกกระดาษย่อยกระดาษให้เป็นชิ้นเล็กๆอะค่ะ แล้วจากนั้นก็ส่งไปให้ระดับป สี่ ป ห้า ป หก จัดทำเป็นกระดาษสา พอได้กระดาษสาแล้วส่งต่อให้ระดับมัธยมนำไปอัดเป็น กับแท่นพิมพ์อะค่ะ
ทั้งครูและนักเรียนนะคะไปที่เที่ยวตลาดริมยม สองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด ที่อำเภอกงไกรลาสนะคะเขาจะใช้เครื่องปั้นดินเผาในการใส่น้ำเป็นภาชนะใส่น้ำก็คือก็ถูกทิ้งลงในถังขยะ เราเห็นดังนั้นเราก็เลยคิดว่าเราน่าจะเก็บเครื่องปั้นดินเผาตรงนี้มาใช้ประโยชน์ต่อยอดให้กับนักเรียนได้
คุณครูรุจิราก็เลยพาเด็กๆอะค่ะไปเรียนรู้วิธีการทำโอ่งไหมเงินทองกับโอท็อปของบ้านกงนะคะแล้วเราก็นำมาสอนเด็กๆ
เศษอาหารที่เกิดจากโครงการอาหารกลางวันตรงนี้มันก็ถูกทิ้งโดยเปล่าประโยชน์ก็เลยคิดริเริ่มในการทำน้ำปุ๋ยหมักชีวภาพโดยใช้เศษอาหาร
โรงเรียนสะอาดเป็นระบบเป็นระเบียบ ทุกคน มีความเข้าใจแล้วปฏิบัติตามกฎตามระเบียบได้เนี่ยอย่างอื่นมันตามมาหมด
ประโยชน์ที่เด็กได้เลยคือหนึ่งอดทนอดกลั้น ฝึกสมาธิ เพราะการทำพระพุทธรูปเนี่ยต้องใช้ฝีมือ ประณีตละเอียดถึงจะทำได้สวยสดงดงามขนาดนี้ค่ะ
ในโรงเรียนเนี่ยเราก็จะเห็นขยะตามทางเนี่ยน้อยน้อยลงมากค่ะแล้วก็เด็กๆจะรู้ว่าถ้าเกิดเขามีกระดาษอยู่ในมือมี ขวดแก้วอยู่ในมือเขาต้องเอาไปทำอะไรที่ไม่ใช่เอาไปทิ้งอะค่ะ
เป็นไงบ้างคะ ผลงานพระพุทธรูปจากเศษกระดาษเหลือใช้ของพวกหนู
ศิลปะมันทำให้หนูใจเย็นขึ้นค่ะ และได้ใช้ประโยชน์จากกระดาษเหลือใช้ค่ะ
ผลงานโอ่งไหมเงินทองจากเศษผ้าของพวกหนูไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ว่าจะสามารถขายได้หลายบาทเลยทีเดียวค่ะ
ดูสิคะ โรงเรียนเราเดี๋ยวนี้ดูสะอาดสะอ้านขึ้นเป็นกองเลยค่ะ ชื่นใจมากๆเลยค่ะ
ขอเชิญพบกับวงดนตรีรีไซเคิลจากขวดแก้วได้ณบัดนี้